คุณรู้ไหมว่าในขณะนี้ในร่างกายของคนนับล้าน มีศัตรูเงียบที่กำลังทำลายสุขภาพอย่างเงียบๆ โดยไม่ส่งสัญญาณเตือนใด ๆ เลย นั่นคือความดันโลหิตสูง หรือที่เรียกกันว่าโรคความดันโลหิตสูงนักฆ่าเงียบ ที่สามารถโจมตีหัวใจ ไต และหลอดเลือดแดงของคุณได้ทุกเมื่อ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือมันไม่ส่งเสียง ไม่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดหรือเหนื่อยล้าอย่างชัดเจน จนกว่าทุกอย่างจะสายเกินไป แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราจะพลิกสถานการณ์ไปด้วยกัน เพียงแค่เปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในนิสัยประจำวัน โดยเฉพาะการเลือกเครื่องดื่มที่ถูกต้อง คุณสามารถควบคุมศัตรูตัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์ และปกป้องหัวใจของคุณ ลองนึกภาพดู แค่แก้วเครื่องดื่มหนึ่งแก้วในแต่ละวันสามารถลดความกดดันต่อหัวใจของคุณ ช่วยให้คุณมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยามากเกินไป คุณพร้อมที่จะค้นพบความลับนั้นหรือยัง มาเริ่มการเดินทางนี้ด้วย 8 เครื่องดื่มสุดยอดที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าช่วยลดความดันโลหิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ และตอนนี้เราจะเริ่มกันที่อันดับ 8 ชาดอกชบา
ชาดอกชบาคืออะไร และทำไมมันถึงมีพลังวิเศษขนาดนั้น มันคือชาสมุนไพรที่มีสีแดงสดใสทำจากดอกชบาแห้ง ไม่เพียงแค่สวยงามน่ามอง แต่ยังเป็นวีรบุรุษเพื่อสุขภาพหัวใจของคุณ ลองนึกถึงบ่ายที่ผ่อนคลาย คุณถือถ้วยชาสีแดงเข้มในมือ จิบหนึ่งคำแล้วสัมผัสถึงรสชาติเปรี้ยวเล็กๆ อันเป็นเอกลักษณ์ แต่มันไม่ได้มีแค่นั้น ชานี้เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและสารประกอบจากพืชตามธรรมชาติที่ช่วยให้หลอดเลือดของคุณผ่อนคลาย และการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น การศึกษาจากวารสารโภชนาการพบว่าการดื่มชาดอกชบาทุกวันสามารถลดความดันโลหิตซิสโตลิก ตัวเลขที่สำคัญที่สุดในค่าความดันโลหิตต่อได้ถึง 7 คะแนน คุณเข้าใจหรือไม่ว่า 7 คะแนนนั้นหมายถึงอะไร สำหรับคนที่กำลังต่อสู้กับความดันโลหิตสูง นี่คือก้าวสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงของอาการหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมอง
แล้วทำไมชาดอกชบาถึงทำได้ดีขนาดนี้ และทำไมคุณควรลองมัน เหตุผลอยู่ที่ความสามารถในการปลดล็อกหลอดเลือดที่ตึงเครียด เมื่อคุณเครียด กินเค็มมากเกินไป หรือร่างกายเสียสมดุล หลอดเลือดมักจะหดตัว ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือด ชาดอกชบาทำหน้าที่เหมือนผู้ไกล่เกลี่ย ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว ลดความกดดันต่อหัวใจ นอกจากนี้มันยังเป็นวิธีที่เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สารเคมีในการดูแลร่างกายของคุณ คุณเคยคิดไหมว่าเครื่องดื่มง่ายๆ จะเปลี่ยนสุขภาพของคุณได้ขนาดนี้ นั่นคือเหตุผลที่มันสมควรอยู่ในรายการนี้
ตอนนี้คุณจะใช้ประโยชน์จากชาดอกชบาให้ได้มากที่สุดได้อย่างไร ง่ายมาก แค่หยิบดอกชบาแห้งประมาณ 5-10 กรัมประมาณ 1 กำมือเล็กใส่ลงในถ้วยน้ำร้อนประมาณ 200-300 มิลลิลิตร แช่ทิ้งไว้ 5-10 นาที จากนั้นกรองกากออก คุณก็จะได้ชาหอมๆ 1 ถ้วย ดื่มวันละ 1-2 ถ้วย เป็นนิสัยเล็กๆ ประจำวัน แล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง อยากเพิ่มรสชาติ เติมน้ำผึ้งธรรมชาติ 1 ช้อนชา หรือหยดน้ำมะนาว 2-3 หยดอร่อยขึ้น และยังเพิ่มประโยชน์ให้ร่างกาย ชาจะค่อยๆ ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นขึ้น ลดความตึงเครียดของหัวใจ และคุณจะรู้สึกเบาสบายในร่างกายหลังจากไม่กี่สัปดาห์ คุณเคยลองชาชนิดนี้หรือยัง ถ้ายัง ทำไมไม่เริ่มวันนี้แล้วแชร์ความรู้สึกของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างล่ะ
เราเพิ่งสำรวจชาดอกชบาหนึ่งถ้วย ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในการลดความกดดันต่อหัวใจของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรสชาติเข้มข้น หวานจากผลไม้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะอันดับ 7 ในรายการของเราจะทำให้คุณประหลาดใจ น้ำทับทิมบริสุทธิ์ คุณเคยคิดไหมว่าแก้วน้ำสีแดงเข้มที่มีกลิ่นหอม จะเป็นกุญแจสำคัญในการปกป้องหัวใจและควบคุมความดันโลหิต มาดูกันว่าน้ำทับทิมไม่ใช่แค่เครื่องดื่มอร่อย แต่ยังเป็นอาวุธลับเพื่อสุขภาพของคุณ
น้ำทับทิมคืออะไร และทำไมมันถึงพิเศษขนาดนั้น ลองนึกภาพคุณกำลังถือทับทิมสุกงอม เมล็ดสีแดงทับทิมข้างในเหมือนอัญมณีล้ำค่า เมื่อคั้นเป็นน้ำ มันให้รสชาติที่ทั้งหวานนุ่มและเปรี้ยวเล็กน้อย ทำให้คุณอยากจิบอีก แต่สิ่งที่ทำให้น้ำทับทิมโดดเด่นคือสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่เรียกว่าโพลีฟีนอล วีรบุรุษเหล่านี้ไม่เพียงปกป้องหลอดเลือดจากการอักเสบ แต่ยังช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น การศึกษาจากวารสารโภชนาการคลินิกพบว่าการดื่มน้ำทับทิม1แก้วทุกวันช่วยลดความดันโลหิตทั้งซิสโตลิกและไดแอสโตลิกได้อย่างมากในผู้ที่มีความดันโลหิตสูง คุณนึกภาพออกไหม แค่เปลี่ยนนิสัยการดื่มนิดหน่อย คุณก็เข้าใกล้หัวใจที่แข็งแรงขึ้นอีกขั้น
ทำไมน้ำทับทิมถึงมีผลวิเศษแบบนี้ และทำไมคุณควรนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวัน ความลับอยู่ที่สารประกอบธรรมชาติที่เรียกว่าไนเตรตในทับทิม เมื่อเข้าสู่ร่างกาย ไนเตรตเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์สารที่ช่วยขยายหลอดเลือด ลดความกดดันต่อผนังหลอดเลือด และทำให้หัวใจไม่ต้องทำงานหนักเกินไป ลองนึกถึงหลอดเลือดของคุณเหมือนถนนที่แออัด เมื่อการจราจรติดขัด หัวใจต้องสูบฉีดแรงขึ้นเพื่อเคลื่อนเลือด น้ำทับทิมเหมือนผู้ควบคุมการจราจรที่เก่งกาจ เปิดทางให้เลือดไหลลื่น นอกจากนี้มันยังลดการอักเสบสาเหตุหลักที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น คุณอยากได้วิธีที่ทั้งอร่อย และมีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพไหม น้ำทับทิมคือคำตอบ
แล้วคุณจะใช้ประโยชน์จากน้ำทับทิมให้ได้มากที่สุดได้อย่างไร อย่างแรกเลือกน้ำทับทิมบริสุทธิ์ 100% ไม่เติมน้ำตาลหรือสารเติมแต่ง ประเภทนี้รักษาคุณค่าทางธรรมชาติของผลไม้ไว้ครบถ้วน วันละประมาณ 150-200 มิลลิลิตร หรือ 1 แก้วเล็ก ก็เพียงพอที่จะสนับสนุนสุขภาพหัวใจ ลองดื่มตอนเช้า คู่กับอาหารว่างเบาๆ เช่น ข้าวโอ๊ตหรือกล้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ น้ำทับทิมจะค่อยๆ ปรับปรุงการไหลเวียนเลือด ลดความกดดันต่อหัวใจ และคุณอาจรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นหลังจากไม่กี่สัปดาห์ ถ้าคุณคั้นเองที่บ้าน เลือกทับทิมที่หนัก เปลือกเงานั่นคือสัญญาณของเมล็ดที่ฉ่ำน้ำข้างใน คุณเคยลองน้ำทับทิมหรือยัง หรือมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้มันอร่อยขึ้นไหม แชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างสิ ฉันอยากฟังเรื่องราวของคุณมาก
เราเพิ่งลิ้มรสน้ำทับทิมหวานหวานหนึ่งแก้ว วิธีที่ยอดเยี่ยมในการลดความกดดันต่อหัวใจด้วยรสชาติผลไม้เข้มข้น แต่ถ้าคุณต้องการอะไรที่ทรงพลังกว่านี้ นักรบของจริงในการลดความดันโลหิตอย่างรวดเร็ว เตรียมตัวให้ดี เพราะอันดับ 6 จะทำให้คุณตื่นเต้นน้ำบีทรูท คุณเคยคิดไหมว่าผักรากธรรมดาธรรมดาที่มักซ่อนอยู่ในมุมครัวจะกลายเป็นยาธรรมชาติที่ช่วยให้หัวใจแข็งแรงขึ้น มาสำรวจพลังที่ซ่อนอยู่ในน้ำสีแดงเข้มนี้กัน
น้ำบีทรูทคืออะไร และทำไมถึงถูกยกย่องว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่สำหรับความดันโลหิต มันคือน้ำที่คั้นจากบีทรูทสด ผักสีแดงเข้ม บางครั้งเป็นสีม่วงเข้ม มีรสหวานอ่อนๆ เป็นเอกลักษณ์ ลองนึกภาพคุณผ่าบีทรูทครึ่งหนึ่ง เห็นสีสันสดใสข้างใน แล้วคั้นมันเป็นแก้วน้ำที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต สิ่งที่ทำให้น้ำบีทรูทพิเศษ คือปริมาณไนเตรตธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ การศึกษาจากวารสารความดันโลหิตสูงเผยว่า การดื่มน้ำบีทรูทแค่1แก้ว สามารถลดความดันโลหิตซิสโตลิกได้ถึง 10 คะแนนภายในไม่กี่ชั่วโมง คุณได้ยินชัดไหม แค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจาก1แก้ว ความกดดันต่อหัวใจคุณลดลงอย่างมาก ผลลัพธ์ที่แม้แต่ยาบางตัวยังต้องอิจฉา
ทำไมน้ำบีทรูทถึงมีพลังน่าทึ่งขนาดนี้ และทำไมคุณควรลองมันวันนี้ เคล็ดลับอยู่ที่วิธีที่ร่างกายเปลี่ยนไนเตรตเป็นไนตริกออกไซด์สารมหัศจรรย์ที่ช่วยขยายและคลายหลอดเลือด เมื่อหลอดเลือดผ่อนคลาย เลือดไหลได้ง่าย หัวใจไม่ต้องเกร็งตัวสูบฉีดแรงเหมือนก่อน ลองนึกถึงหัวใจคุณเหมือนคนงานที่ไม่เคยหยุด ถ้างานหนักเกินไป มันจะหมดแรง น้ำบีทรูทเหมือนผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ ลดภาระลง ช่วยให้หัวใจทำงานเบาขึ้น นอกจากนี้มันยังปรับปรุงการไหลเวียน นำออกซิเจนไปสู่ร่างกายมากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกมีพลัง คุณอยากได้วิธีที่รวดเร็ว และเป็นธรรมชาติในการปกป้องสุขภาพไหม นี่คือเหตุผลที่น้ำบีทรูทสมควรอยู่ในชีวิตคุณ
คุณจะนำน้ำบีทรูทมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ไม่ต้องยุ่งยาก คุณสามารถคั้นบีทรูทเองที่บ้าน เลือกหัวที่สด ล้างให้สะอาด ปอกเปลือก หั่นเล็กๆ แล้วใส่ในเครื่องคั้น ถ้าไม่มีเครื่อง คุณสามารถซื้อน้ำบีทรูทบริสุทธิ์ 100% ไม่เติมน้ำตาลหรือสารกันบูด วันละประมาณ 100-200 มิลลิลิตร หรือครึ่งถึง 1 แก้วเล็ก ก็เพียงพอที่จะเห็นผล ดื่มตอนเช้าหรือก่อนอาหารกลางวัน เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุด น้ำบีทรูทจะออกฤทธิ์เร็ว คลายหลอดเลือด ลดความตึงเครียดของหัวใจ และคุณอาจสังเกตเห็นความแตกต่างหลังจากลองไม่กี่ครั้ง ถ้ารสเข้มไป ผสมน้ำมะนาวหรือแอปเปิลนิดหน่อยเพื่อให้ดื่มง่ายขึ้น คุณเคยลองน้ำบีทรูทหรือยัง หรือมีวิธีไหนที่ทำให้มันอร่อยขึ้นไหม เล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์ด้านล่างสิ ฉันอยากรู้จริงๆ
เราเพิ่งสัมผัสพลังสายฟ้าแลบของน้ำบีทรูทแก้วน้ำที่สามารถลดภาระหัวใจคุณได้ในไม่กี่ชั่วโมง แต่ถ้าคุณต้องการเพื่อนคู่หูระยะยาว เครื่องดื่มที่อ่อนโยนแต่คงที่ในการปกป้องสุขภาพหัวใจทุกวัน จงตั้งใจฟัง เพราะอันดับ 5 จะนำเสนอชื่อที่คุ้นเคยที่คุณมองข้ามไม่ได้ ชาเขียว คุณเคยคิดไหมว่าถ้วยชาธรรมดาธรรมดาที่มักปรากฏในช่วงเวลาพูดคุยผ่อนคลาย จะเป็นกุญแจสู่ความดันโลหิตที่มั่นคงและหัวใจที่แข็งแรง มาดูกันว่าชาเขียวทำได้ยังไง
ชาเขียวคืออะไร และทำไมถึงได้รับความนิยมในการดูแลสุขภาพ มันคือชาที่ทำจากใบชาสด ไม่ผ่านการหมัก รักษาสีเขียวธรรมชาติและสารอาหารที่มีค่าไว้ ลองนึกภาพคุณนั่งข้างหน้าต่าง จิบชาเขียวอุ่นๆ แล้วสูดกลิ่นหอมสดชื่น สิ่งที่ทำให้ชาเขียวโดดเด่นคือสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแคทิชิน การวิเคราะห์เมตาจาก 13 การศึกษาในรายงานวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่า การดื่มชาเขียวเป็นประจำสามารถลดความดันโลหิตได้ โดยเฉพาะในผู้ที่เผชิญกับความดันโลหิตสูง แค่ไม่กี่ถ้วยต่อวัน คุณก็วางรากฐานให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น คุณแปลกใจไหมที่สิ่งที่คุ้นเคยนี้ให้ประโยชน์มหาศาล
ทำไมชาเขียวถึงมีพลังพิเศษนี้ และทำไมมันถึงควรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันคุณ เหตุผลอยู่ที่ความสามารถของแคทิชินในการลดการอักเสบและเพิ่มความยืดหยุ่นให้หลอดเลือด เมื่อคุณเครียดหรือกินอาหารไม่ดีต่อสุขภาพ หลอดเลือดอาจแข็งตัว ทำให้เลือดไหลเวียนยาก และหัวใจทำงานหนักขึ้น ชาเขียวเหมือนเพื่อนเงียบ ช่วยให้หลอดเลือดนุ่มขึ้น ปรับปรุงการไหลเวียนให้เลือดไหลลื่น นอกจากนี้มันยังช่วยลดความเครียดปัจจัยเงียบที่ผลักความดันโลหิตให้สูงขึ้น คุณอยากได้วิธีง่ายๆ อ่อนโยนในการดูแลตัวเองทุกวันไหม ชาเขียวไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ
คุณจะใช้ประโยชน์จากชาเขียวให้เต็มที่ได้อย่างไร ไม่มีอะไรซับซ้อน หยิบใบชาเขียวแห้ง 2-3 กรัมประมาณ 1 ช้อนชาเล็กใส่ในถ้วย เทน้ำร้อนประมาณ 80 องศาเซลเซียส แล้วแช่ทิ้งไว้ 3-5 นาที เพื่อดึงแคทิชินออกมาให้ได้มากที่สุด ดื่มวันละ 1-2 ถ้วย ดีที่สุดคือตอนเช้าหรือบ่าย เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดี อย่าเติมน้ำตาล เพราะมันอาจลดประโยชน์ต่อหัวใจรักษารสชาติสดชื่นตามธรรมชาติไว้ ชาเขียวจะค่อยๆ ปรับปรุงสุขภาพหลอดเลือด ลดความกดดันต่อหัวใจ และมอบความรู้สึกผ่อนคลายหลังจากแต่ละจิบ อยากเปลี่ยนบรรยากาศ ลองชาเขียวเย็นในหน้าร้อน สดชื่นและมีประสิทธิภาพ คุณมักดื่มชาเขียวตอนไหนของวัน หรือมีวิธีชงพิเศษอะไรไหม แชร์กับฉันในคอมเมนต์ด้านล่างสิ ฉันอยากรู้ความคิดคุณ
เราเพิ่งเพลิดเพลินกับความสดชื่นของชาเขียว เพื่อนคู่หูที่เหมาะสำหรับความดันโลหิตที่มั่นคงทุกวัน แต่ถ้าคุณต้องการเครื่องดื่มที่ไม่เพียงดีต่อหัวใจ แต่ยังทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เหมือนเพิ่งออกจากวันหอยอพักผ่อนใต้ต้นมะพร้าว เตรียมตัวให้พร้อม เพราะอันดับ 4 จะพาคุณไปพบกับของขวัญจากธรรมชาติ น้ำมะพร้าว คุณเคยคิดไหมว่าน้ำใสเย็นจากลูกมะพร้าวจะเป็นผู้ช่วยชีวิต ให้หัวใจและความดันโลหิตของคุณ มาสำรวจความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในเปลือกสีเขียวนี้กัน
น้ำมะพร้าวคืออะไร และทำไมถึงได้รับความนิยมในการดูแลสุขภาพ มันคือน้ำธรรมชาติข้างในลูกมะพร้าวอ่อน ไม่ใช่น้ำกะทิข้นที่ใช้ในแกง แต่เป็นของเหลวใส หวานนิดๆดื่มแล้วเย็นชื่นใจ ลองนึกภาพคุณนั่งใต้ต้นไม้เขตร้อน ถือมะพร้าวสด ผ่าแล้วจิบรู้สึกเหมือนร่างกายได้รับพลังชีวิตทันที สิ่งที่ทำให้น้ำมะพร้าวพิเศษคือปริมาณอิเล็กโทรไลต์และโพแทสเซียมที่อุดมสมบูรณ์ การศึกษาจากวารสารการแพทย์เวสต์อินเดียนพบว่า หลังจากดื่มน้ำมะพร้าว 2 สัปดาห์ ความดันโลหิตทั้งซิสโตลิกและไดแอสโตลิกของผู้ที่มีความดันโลหิตสูงลดลงอย่างชัดเจน คุณแปลกใจไหมที่เครื่องดื่มง่ายๆ นี้ให้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่
ทำไมน้ำมะพร้าวถึงมีความสามารถน่าทึ่งนี้ และทำไมคุณควรลองมันวันนี้ ความลับอยู่ที่โพแทสเซียมแร่ธาตุที่ทำหน้าที่เหมือนผู้ปรับสมดุลในร่างกาย เมื่อคุณกินเค็มมากเกินไป โซเดียมสะสมทำให้หลอดเลือดหดตัวและความดันโลหิตสูงขึ้น น้ำมะพร้าวที่มีโพแทสเซียมธรรมชาติช่วยต่อต้านโซเดียม คลายหลอดเลือด และลดความกดดันต่อหัวใจ ลองนึกถึงหัวใจคุณเหมือนปั๊มน้ำ ถ้าท่อตัน มันต้องทำงานหนักขึ้น น้ำมะพร้าวเหมือนน้ำมันหล่อลื่น ช่วยให้ทุกอย่างไหลลื่น นอกจากนี้มันยังรักษาน้ำในร่างกาย ป้องกันภาวะขาดน้ำปัจจัยเงียบที่ทำให้ความดันโลหิตพุ่ง คุณอยากได้วิธีที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพในการปกป้องตัวเองไหม น้ำมะพร้าวคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ
คุณจะใช้ประโยชน์จากน้ำมะพร้าวให้เต็มที่ได้อย่างไร ง่ายมาก เลือกน้ำมะพร้าวสดจากลูกมะพร้าวอ่อน หรือถ้าซื้อแบบกล่องหาแบบไม่เติมน้ำตาล ไม่มีสารเติมแต่งเพื่อรักษาสารอาหารธรรมชาติไว้ วันละ 200-400 มิลลิลิตร หรือ 1-2 ถ้วยเล็ก ก็เพียงพอที่จะสนับสนุนหัวใจและให้ร่างกายชุ่มชื้น ดื่มตอนเช้าหรือหลังออกกำลังกายเพื่อเติมอิเล็กโทรไลต์ คุณจะรู้สึกเบาและสดชื่นขึ้น น้ำมะพร้าวจะค่อยๆ ปรับความดันโลหิต ลดความตึงเครียดของหัวใจ และมอบความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าตลอดวัน ถ้าชอบ ใส่น้ำแข็ง 2-3 ก้อนเพื่อความเย็นพิเศษ คุณมักดื่มน้ำมะพร้าวตอนไหน หรือมีวิธีดื่มแบบพิเศษไหม เล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์ด้านล่างสิ ฉันอยากรู้เรื่องราวของคุณ
เราเพิ่งชื่นใจกับความเย็นของน้ำมะพร้าว เครื่องดื่มธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลร่างกายและลดภาระหัวใจคุณ แต่ถ้าคุณคิดว่าตัวเลือกดีๆสำหรับความดันโลหิตมาจากธรรมชาติป่าเถื่อนเท่านั้น คิดใหม่ได้เลย เพราะอันดับ 3 จะพาคุณไปพบกับสิ่งที่คุ้นเคยในตู้เย็นของแทบทุกบ้าน นมไขมันต่ำ คุณเคยจินตนาการไหมว่าแก้วนมสีขาวบริสุทธิ์ที่มักปรากฏในมื้อเช้า จะเป็นวีรบุรุษเงียบ ในการควบคุมความดันโลหิตและปกป้องสุขภาพหัวใจ มาดูกันว่าอะไรทำให้นมไขมันต่ำพิเศษ
นมไขมันต่ำคืออะไร และทำไมมันถึงมีพลังน่าสังเกต มันคือน้ำนมที่ถูกกำจัดไขมันอิ่มตัวส่วนใหญ่ออกไป รักษาสารอาหารจำเป็นอย่างแคลเซียม โพแทสเซียม และโปรตีนไว้ โดยไม่ทำให้หัวใจหนัก ลองนึกภาพคุณรินนมเย็นๆหนึ่งแก้ว จิบแล้วรู้สึกถึงความหวานอ่อนนุ่มละมุน สิ่งที่ทำให้นมไขมันต่ำเด่น คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างแคลเซียมและโพแทสเซียม การศึกษาจากวารสารโภชนาการคลินิกอเมริกันแสดงให้เห็นว่า คนที่ดื่มนมไขมันต่ำเป็นประจำมีความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูงน้อยกว่าคนที่ดื่มน้อยมาก แค่หนึ่งแก้วต่อวัน คุณก็สร้างเกราะป้องกันให้หัวใจ คุณแปลกใจไหมที่ของธรรมดานี้ให้ผลลัพธ์ด้านสุขภาพมหาศาล
ทำไมนมไขมันต่ำถึงช่วยเรื่องความดันโลหิต และทำไมคุณควรพิจารณานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ความลับอยู่ที่วิธีที่แคลเซียมและโพแทสเซียมทำงานร่วมกันเหมือนคู่หูที่สมบูรณ์แบบ แคลเซียมช่วยให้หลอดเลือดทำงานได้ยืดหยุ่นขึ้น ขณะที่โพแทสเซียมต่อต้านโซเดียมส่วนเกินผู้ร้ายที่ทำให้ความดันโลหิตพุ่ง ลองนึกถึงร่างกายคุณเหมือนระบบท่อน้ำ ถ้าความดันสูงเกินไป ท่ออาจเสียหาย นมไขมันต่ำเหมือนวิศวกรฝีมือดี ปรับความดันให้เลือดไหลสะดวก และลดความตึงเครียดของหัวใจ นอกจากนี้มันยังให้โปรตีนเพื่อบำรุงกล้ามเนื้อและกระดูก ทำให้คุณแข็งแรงรอบด้าน คุณอยากได้วิธีง่ายๆ ที่นำไปใช้ได้จริงในการดูแลสุขภาพไหม นมไขมันต่ำคือคำตอบที่ใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพ
คุณจะใช้ประโยชน์จากนมไขมันต่ำให้เต็มที่ได้อย่างไร ไม่ต้องยุ่งยาก ดื่มวันละประมาณ 200-250 มิลลิลิตร หรือ 1 แก้วขนาดกลาง ก็เพียงพอที่จะสนับสนุนหัวใจ ลองดื่มตอนเช้ากับซีเรียลหรือผสมกับผลไม้อย่างกล้วย เพื่อเพิ่มโพแทสเซียมธรรมชาติ นมจะค่อยๆ เสริมความแข็งแรงให้หลอดเลือด ลดความกดดันต่อหัวใจ และทำให้คุณอิ่มนานขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนักปัจจัยสำคัญในการรักษาความดันโลหิตให้คงที่เลือกแบบไม่เติมน้ำตาลหรือไขมันต่ำเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงไขมันส่วนเกิน คุณอาจลองนมอุ่นก่อนนอนเพื่อผ่อนคลายก็ได้ คุณมักดื่มนมไขมันต่ำยังไงในแต่ละวัน หรือมีสูตรผสมอะไรที่น่าสนใจไหม แชร์กับฉันในคอมเมนต์ด้านล่างสิ ฉันอยากฟังไอเดียคุณ
เราเพิ่งสัมผัสความแข็งแกร่งที่ใกล้ตัวของนมไขมันต่ำ เพื่อนสนิทที่ช่วยให้หัวใจคุณทำงานเบาขึ้นทุกวัน แต่ถ้าคุณอยากได้เครื่องดื่มที่ทั้งอร่อยสุดๆ และมีพลังเหมือนยาธรรมชาติ รัดเข็มขัดให้พร้อม เพราะอันดับ 2 จะพาคุณไปพบกับรสชาติผลไม้ที่เย้ายวน น้ำเชอรี่ดำ คุณเคยคิดไหมว่าเชอรี่ลูกเล็กๆ สีแดงเข้มจะเป็นอาวุธลับในการลดความดันโลหิตและปกป้องสุขภาพหัวใจ มาดูกันว่าอะไรทำให้น้ำเชอรี่ดำน่าหลงใหล น้ำเชอรี่ดำคืออะไร และทำไมถึงได้รับการยกย่องสูง มันคือน้ำที่คั้นจากเชอรี่ดำเปรี้ยว หรือที่เรียกว่าเชอรี่ทาร์ตไม่ใช่เชอรี่หวานที่คุณกินสด แต่เป็นพันธุ์ที่มีรสเข้มข้น เปรี้ยวเล็กน้อยที่กระตุ้นต่อมรับรส ลองนึกภาพคุณจิบน้ำสีแดงเข้ม รู้สึกถึงรสหวานอมเปรี้ยวผสมผสานในปาก สิ่งที่ทำให้น้ำนี้พิเศษคือแอนโทไซยานินสารต้านอนุมูลอิสระทรงพลังที่ให้สีสวยงาม การศึกษาจากวารสารโภชนาการคลินิกอเมริกันพบว่า การดื่มน้ำเชอรี่ดำไม่เติมน้ำตาลสามารถลดความดันโลหิตได้ในไม่กี่ชั่วโมง ด้วยผลลัพธ์ที่เทียบเท่ายาบางชนิด คุณเชื่อไหมว่าน้ำผลไม้หนึ่งแก้วจะทรงพลังขนาดนั้น
ทำไมน้ำเชอรี่ดำถึงมีพลังวิเศษนี้ และทำไมคุณควรลองมันวันนี้ ความมหัศจรรย์อยู่ที่แอนโทไซยานิน ซึ่งไม่เพียงลดการอักเสบในร่างกาย แต่ยังเสริมการทำงานของหลอดเลือด เมื่อหลอดเลือดแข็งแรง มันจะยืดหยุ่นขึ้น ช่วยให้เลือดไหลสะดวกและลดความกดดันต่อหัวใจ ลองนึกถึงหัวใจคุณเหมือนวาทยกรที่ควบคุมวงดนตรี ถ้านักดนตรีไม่ประสานกัน ดนตรีจะวุ่นวาย น้ำเชอรี่ดำเหมือนช่างปรับจูนชั้นยอด ทำให้ทุกอย่างกลมกลืน ลดความตึงเครียดของหัวใจ นอกจากนี้มันยังปกป้องหัวใจจากความเสียหายจากออกซิเดชัน สาเหตุของความดันโลหิตสูง คุณอยากได้วิธีที่ทั้งอร่อยและทรงพลังในการดูแลสุขภาพไหม น้ำเชอรี่ดำคือตัวเลือกที่ควรลอง
คุณจะใช้ประโยชน์จากน้ำเชอร์รี่ดำให้เต็มที่ได้อย่างไร ง่ายนิดเดียว เลือกน้ำบริสุทธิ์ 100% ไม่เติมน้ำตาล เพื่อรักษาสารอาหารธรรมชาติไว้ ดื่มวันละประมาณ 200 มิลลิลิตร หรือ 1 แก้วเล็ก ก็เพียงพอที่จะช่วยหัวใจ ดื่มตอนเช้าหรือบ่าย คู่กับของว่างอย่างวอลนัท เพื่อเพิ่มพลังต้านอนุมูลอิสระ น้ำจะปรับปรุงการไหลเวียนอย่างรวดเร็ว ลดความกดดันต่อหัวใจ และทำให้คุณสดชื่นได้นาน ถ้าทำเอง คุณสามารถปั่นเชอร์รี่ดำสดกับน้ำนิดหน่อย กรองกาก แล้วดื่มได้เลย คุณเคยลองน้ำเชอร์รี่ดำหรือยัง หรือมีวิธีไหนทำให้มันน่าสนใจขึ้นไหม แชร์กับฉันในคอมเมนต์ด้านล่างสิ ฉันอยากรู้ประสบการณ์ของคุณ
เราเพิ่งลิ้มรสความเข้มข้นของน้ำเชอร์รี่ดำ พลังที่ทำให้หัวใจคุณเบาขึ้นในไม่กี่ชั่วโมง แต่ตอนนี้ถึงเวลาก้าวสู่จุดสูงสุด เพราะอันดับหนึ่งไม่ใช่ชื่อแปลกหรือหรูหรา แต่เป็นสิ่งที่เรียบง่าย ใกล้ตัว และทรงพลังที่สุดในการควบคุมความดันโลหิตน้ำเปล่า คุณเคยคิดไหมว่าน้ำใสๆ ไม่มีกลิ่นไม่มีรสที่คุณดื่มทุกวัน จะเป็นราชาของเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหัวใจ มาสำรวจกันว่าน้ำเปล่าคือตัวเลือกสูงสุดที่คุณมองข้ามไม่ได้
น้ำเปล่าคืออะไร และทำไมมันถึงมีพลังเหนือชั้น มันคือนอน้ำบริสุทธิ์ ไม่เติมน้ำตาล ไม่มีสารเติมแต่ง แค่ H2O พลังชีวิตพื้นฐานของทุกคน ลองนึกภาพคุณถือแก้วน้ำเย็น ดื่มลงไปแล้วรู้สึกสดชื่นจากข้างใน สิ่งที่ทำให้น้ำเปล่าพิเศษไม่ใช่ส่วนผสมที่ซับซ้อน แต่เป็นบทบาทสำคัญในการทำให้ร่างกายทำงานราบรื่น เมื่อคุณมีน้ำเพียงพอ หลอดเลือดจะผ่อนคลาย เลือดไหลสะดวก และหัวใจไม่ต้องทำงานหนัก การศึกษาระบุว่าการขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อยก็ทำให้หลอดเลือดหดตัว ดันความดันโลหิตให้สูงขึ้น คุณทึ่งไหมที่สิ่งฟรีๆนี้สำคัญขนาดนั้น
ทำไมน้ำเปล่าถึงเป็นกุญแจทองของความดันโลหิต และทำไมคุณต้องใส่ใจมันตอนนี้ เพราะเมื่อร่างกายขาดน้ำ เลือดจะข้นขึ้น บังคับให้หัวใจสูบฉีดแรงขึ้นเพื่อเคลื่อนเลือดไปทั่ว ลองนึกถึงหลอดเลือดเหมือนแม่น้ำ ถ้าน้ำลด การไหลจะช้า กดดันตลิ่ง น้ำเปล่าเหมือนฝนตกหนัก รักษาให้แม่น้ำไหลลื่น ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นและลดความตึงเครียดของหัวใจ นอกจากนี้มันยังขับโซเดียมส่วนเกินออกทางไต ป้องกันความดันโลหิตพุ่ง คุณอยากได้วิธีง่ายๆ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการปกป้องสุขภาพไหม น้ำเปล่าคือคำตอบที่ทุกคนเริ่มได้วันนี้
คุณจะใช้ประโยชน์จากน้ำเปล่าให้เต็มที่ได้อย่างไร อย่ารอจนกระหาย ตั้งเป้าดื่มอย่างน้อย 8 แก้ว หรือประมาณ 2 ลิตรต่อวัน และเพิ่มขึ้นถ้าคุณออกกำลังกายหรืออากาศร้อน ดื่มสม่ำเสมอตลอดวัน 1 แก้วตอนตื่น 1 แก้วก่อนอาหาร และอีก 2-3 แก้วระหว่างวัน น้ำจะรักษาความชุ่มชื้นให้คุณ ลดความกดดันต่อหัวใจ และทำให้คุณรู้สึกแข็งแรงตลอดวัน อยากสนุกขึ้น ลองใส่มะนาวฝานหรือแตงกวาเพื่อเพิ่มรสชาติและประโยชน์ดีท็อกซ์คุณดื่มน้ำเพียงพอวันนี้หรือยัง ตรวจดูแล้วแชร์นิสัยของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิ ฉันอยากฟัง
นี่คือทั้งหมดเราได้ผ่าน 8 เครื่องดื่มสุดยอดเพื่อลดความดันโลหิตอย่างเป็นธรรมชาติจากชาดอกชบา น้ำทับทิม น้ำบีทรูท ชาเขียว น้ำมะพร้าว นมไขมันต่ำ น้ำเชอร์รี่ดำ ไปจนถึงน้ำเปล่า แต่ละอย่างเป็นวิธีง่ายๆ ในการรักหัวใจคุณมากขึ้น คุณชอบอันไหนที่สุดในนี้ หรือพร้อมที่จะลองทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนสุขภาพของคุณแล้ว ทิ้งความคิดเห็นในคอมเมนต์สิ ฉันรอฟังคำตอบคุณอยู่ ถ้าคุณพบวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ อีก มาลงมือวันนี้เพื่อปกป้องหัวใจและมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้นกันเถอะ เจอกันในวิดีโอหน้า